ตกลง
สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง minearea คุณอยู่กับผม มายครับ หนังที่แอดไมจะมาสปอยในวันนี้ชื่อว่า The League มหัศจรรย์ชนคนพิทักษ์โลก เมื่อเหล่าผู้วิเศษที่มีนิสัยขาดขาดเกินเกิน ไม่ว่าจะเป็นแวมไพร์โจรสลัด พรานป่า มนุษย์ล่องหน แม้กระทั่งคนยักษ์ก็มีครับ ทั้งหมดต้องมาร่วมมือกัน เพื่อยับยั้งมหาวายร้ายที่หวังจะทำลายโลกด้วยไฟสงคราม ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมครับ ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ชาติมหาอำนาจในยุโรปอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข เป็นเวลามานานกว่าร้อยปีแล้ว เวลาที่จะรบกันนะครับ ก็รบกันด้วยอาวุธที่ซ้ำซากจำเจ อย่างปืนไรเฟิลลูกโดด ทหารม้าลากรถปืนใหญ่ แต่ศตวรรษที่เก่าแก่นี้กำลังจะหมดไป ยานเกราะปริศนาบุกแบงก์อังกฤษ ปืนไรเฟิลก็ยิงมันไม่เข้าครับ มันน่ะเต็มไปด้วยอุปกรณ์ล้ำยุคเกินกว่าใครจะมี พวกมันน่ะใส่ชุดทหารเยอรมันตัวหัวหน้าบอกลูกน้องว่าให้ฆ่าทหารยามให้หมด แล้วเหลือไว้คนหนึ่งเพื่อให้มันไปเล่าต่อ ที่มันบุกแบงก์อังกฤษนะครับ ก็มาเพื่อเอาพิมพ์เขียวของเมืองเวนิส ในเวลาต่อมาพวกมันก็เปลี่ยนชุดเป็นทหารอังกฤษ และยกพลไปบุกเยอรมัน เพื่อจับตัวนักวิทยาศาสตร์ ที่มันทำแบบนี้นะครับ เพื่อสร้างความแตกแยกให้ประเทศมหาอำนาจ อังกฤษก็บอกว่าเยอรมันน่ะมึงบุกก่อน เยอรมันก็บอกว่ากูไม่ได้บุกมึง มึงตั้งหากละอังกฤษที่บุกกูทั้งสองประเทศต่างไม่เชื่อในคำแก้ตัวของอีกฝ่าย นั่นแปลว่าสงครามโลกกำลังจะอุบัติขึ้น ที่แอฟริกาจักรวรรดิอังกฤษ ส่งชายชุดดำมาหาอลันควอเตอร์เมน วีรบุรุษแห่งอังกฤษ เรื่องราวของอลันเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กหนุ่มชาวอังกฤษมาหลายทศวรรษ ชายชุดดำเล่าให้อลันฟังว่า ณเวลานี้อังกฤษเสี่ยงต่อไฟสงคราม เราต้องการให้คุณมานำทีมพิทักษ์โลกอลันก็ปฏิเสธชายชุดดำครับ เพราะตัวเขาเองในตอนนี้ไม่ใช่คนเดิมเหมือนเมื่อก่อน ระหว่างที่คุยกันก็มีกลุ่มคนน่ะมาถามหาอลัน ซึ่งไนเจลเพื่อนของอลันก็บอกว่าฉันนี่แหละอลัน ใช่ครับ มันยิงผิดตัว พวกมันใส่เกราะหนักหนาเกินกว่าลูกโม่จะยิงทะลุได้ แถมด้วยปืนไรเฟิลออโต้ อลันถึงจะแก่แต่ก็โคตรเก๋า เขาซัดพวกมันซะเละถึงจะมีคนนึงอ่ะหนีไปได้ ชายชุดดำอ่ะบอกกับอลันว่าไอ้บ้านั่นอ่ะมันวิ่งไปเกินระยะยิงแล้ว แต่อลันก็โหดครับ เขายิงจนโดน แถมยิงไม่ให้ตายด้วยนะ เพื่ออยากจะเค้นข้อมูลมัน แต่ไอ้วายร้ายตัวเนี้ยมันก็กินยาฆ่าตัวตายอยู่ดีครับ ชายชุดดำอ่ะพูดกับอลันว่าถึงคุณจะไม่รักอังกฤษอ่ะ แต่คุณก็รักแอฟริกาถูกไหม ไม่ว่ายังไงอ่ะสงครามในยุโรปอ่ะจะมาถึงที่นี่ในสักวัน ไม่แน่มันอาจจะมาถึงแล้วก็ได้อลันก็เลยยอมรับข้อเสนอครับ แล้วก็เดินทางไปอังกฤษ เมื่อไปถึงอังกฤษอะอลันก็ได้เจอกับเอ็ม เอ็มเป็นคนที่เรียกตัวอลันกับคนอื่นๆมารวมทีม ทีมที่ว่าเนี่ยมีชื่อว่า The League ครับ มหัศจรรย์ชนคนพิทักษ์โลก เอ็มเล่าว่าตอนนี้เรามีมหาวายร้ายที่ชื่อว่าแฟนทอม พวกมันน่ะมีวิทยาการล้ำยุค แล้วก็คอยยุแยงให้เกิดสงครามโลก เพื่อที่จะได้ขายอาวุธให้ทั้งสองฝ่ายครับ ตอนนี้รัฐบาลหลายประเทศกำลังนัดประชุมกันอย่างลับๆที่เมืองเวนิส ถ้าแฟนทอมรู้อ่ะมันจะถล่มที่นั่นอย่างแน่นอน ผมเลยอยากให้คุณน่ะนำทีม The League เพื่อไปขัดขวางมัน ทีมที่ว่ามีหกคนนะครับ ประกอบไปด้วยอลัน นายพรานและวีรบุรุษแห่งอังกฤษ สอง ชายที่หายตัวได้ชื่อว่าสกินเนอร์ สาม นักวิทยาศาสตร์สาวชื่อว่ามีนา สี่ กัปตันนีโม่ผู้มีวิทยาการล้ำยุคจากอินเดีย ส่วนอีกสองคนน่ะต้องไปเกลี้ยกล่อมอีกทีครับ นีโม่เขามีอุปกรณ์ไฮเทคล้ำยุคอย่างรถ ซึ่งในยุคนั้นน่ะไม่มีนะครับ เขามีแต่ม้าลากเลื่อนกัน อลันน่ะก็ไปตามที่เอ็มบอกครับ เพื่อมาเกลี้ยกล่อมชายที่ชื่อเกลให้เข้าร่วมทีม เกลบอกว่าผมไม่สนใจหรอก ผมก็บอกเอ็มไปแล้วนะว่าผมจะไม่เข้าร่วมทีมบ้าๆเนี่ย แต่พอมีนาเดินมาทักเท่านั้นแหละ เขาก็ใจอ่อน ไอ้หมอนี่แม่งก็หน้าหม้อเหมือนกันนะ แล้วก็ยอมให้เข้าบ้านไปง่ายๆอย่างนั้นแหละ เกลดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนชอบศิลปะนะครับ เขามีรูปภาพเต็มไปหมดเลย ซึ่งมีรูปหนึ่งหายไป นีโม่พูดกับเกลว่า ผมไม่อยากรู้ว่าคุณมีประโยชน์อะไรจากภารกิจนี้ อลันเป็นยอดนายพราน มีนาเป็นนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็จอมโจรอย่างสกินเนอร์ แล้วคุณล่ะ แต่กว่าจะได้พูดอะไรต่อ แฟนทอมก็บุกมาหาเขา ปืนอ่ะจ่อรอบห้องแบบไม่มีทางสู้เลย แฟนทอมยื่นข้อเสนอให้ทีม The League อ่ะมาร่วมกับเขา จะเป็นศัตรูกันไปทำไม ซึ่งดูเหมือนว่าทีม The League เนี่ยไม่เห็นด้วยครับ ระหว่างที่คุยกันก็มีชายปริศนามาช่วยพวกเขา The League ก็เลยมีจังหวะสวนกลับครับ ฉากนี้ทำให้เรารู้ว่าเกลเขามีพลังอมตะ โดนยิงยังไงก็ไม่ตาย ส่วนแฟนทอมอาศัยช่วงชลมุนหนีออกไปได้ แล้วมีนาเธอก็ไม่ใช่แค่นักวิทยาศาสตร์นะครับ เธอเป็นแวมไพร์สาว แล้วหนุ่มน้อยที่โผล่เข้ามาช่วยเขาชื่อว่าโซเยอร์ เป็นสายลับของอเมริกัน และไอ้เจ้าโซเยอร์เนี่ยก็เลยตกกระไดพลอยโจร อลันรับเข้าทีม The League ครับ
ตกลง
หลังจากนั้นพวกเขาก็ไปปารีสเพื่อไปรับ The League คนสุดท้าย ระหว่างวิ่งไล่จับอะอลันก็สอนโซเยอร์ยิงปืนไปด้วยครับ โซเยอร์ก็ยิงแบบสไตล์อเมริกันอะคือยิงกระหน่ำไว้ก่อนไม่เน้นแม่น ส่วนอลันอะกระสุนทุกนัดที่ยิงอะต้องหวังผลได้ อลันอะยิงเพื่อควบคุมให้ไฮอะวิ่งไปในทางที่เขาอยากให้ไป จนถึงจุดที่วางกับดักครับ แล้วไฮก็โดนจับขึ้นเรือ พอขึ้นเรือไปได้เนี่ยไฮมันก็เฟี้ยงข้าวเฟี้ยงของจนเรือมันสนั่นหวั่นไหว จนลูกทีมทุกคนน่ะต้องมารวมตัวกันดูครับ อลันน่ะเจรจากับไฮว่าถ้าคุณน่ะยอมมาร่วมทีม The League รัฐบาลอังกฤษจะอภัยโทษให้คุณ และคุณจะได้กลับบ้านไฮก็เลยตกลงรับข้อเสนอครับ แล้วเขาก็กลับร่างเป็นคนปกติ ตอนนี้ทีม The League ครบแล้ว นีโม่คุยกับอลันว่าผมมีพิมพ์เขียวของเมืองเวนิส เป็นพิมพ์เขียวอันเดียวกับที่แฟนทอมขโมยไป เป็นไปได้ว่าแฟนทอมมันจะจู่โจมทางทะเล ระหว่างเดินทางความสัมพันธ์ของทีม The League ก็เริ่มซับซ้อนขึ้น โซเยอร์แอบชอบมีนา อลันก็เตือนว่าอย่าไปยุ่งเลย เธอไม่ชอบคุณหรอก ซึ่งก็จริงครับ มีนาชอบเกล
คุณน่ารักดี แต่เด็กไป
อลันน่ะเขาดูถูกใจโซเยอร์นะครับ โซเยอร์ถามว่าทำไมคุณถึงยอมรับภารกิจนี้ นีโมบอกว่าคุณน่ะเกลียดจักรวรรดินี่หว่า อลันเลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วอ่ะพวกอังกฤษมาหาผม พร้อมกับภารกิจของชาติ ซึ่งผมก็รับไว้ครับอย่างไม่รีรอเลย ผมพาลูกชายออกไปด้วย ผมเดินนำหน้าเขา แล้วก็พาลูกชายไปทุกหนทุกแห่ง สุดท้ายลูกชายก็ตายในอ้อมกอดของผมหลังจากนั้นผมก็ล้างมือลาวงการ อลันเหมือนจะเอ็นดูในความกระตือรือร้นของโซเยอร์นะครับ เขาอาจจะเห็นเงาลูกชายในตัวโซเยอร์ก็เป็นได้ ถึงขนาดที่ว่าอลันน่ะสอนโซเยอร์ยิงปืนเลยอ่ะ คือโซเยอร์ก็ยิงปืนแหละแต่มันเน้นศาสตร์ไกลๆอ่ะเขายิงไม่แม่น ที่ห้อง control ของเรือนะครับ นีโม่เขาเจอเหมือนผงแป้งอะไรบางอย่าง เขาก็เลยเอาไปให้มีนาครับ แล้วเกลก็มาหามีนาที่ห้องเหมือนกันมีนาบอกกับเกลว่าฉันลองเอาแป้งของนีโม่มาทดสอบดู มันคือแมกนีเซียมฟอสฟอรัส ช่างภาพใช้เพื่อให้เกิดแสงแฟลช แปลว่ามีใครบางคนต้องการรู้ความลับของเรือลำนี้ แล้วมีนาก็ยังพูดอีกว่าฉันน่ะประหลาดใจนะเกลที่คุณยอมรับภารกิจนี้ เกลก็ตอบว่าผมอยากปรับปรุงบุคลิกภาพ ผมอยากเผชิญหน้ากับปีศาจ มีนา คุณจำรูปบนฝาผนังได้ไหม ที่มันหายเป็นรูปหนึ่งอะแม้ว่านั่นน่ะจะเป็นรูปใบหน้าของผมแต่ผมอ่ะไม่กล้ามองมันเลย ทุกๆปีที่ผ่านไปรูปของผมจะแก่ขึ้นเรื่อยๆ แทนตัวของผม ผมเองอ่ะไม่กล้ามองมัน กลัวว่าเวทมนต์ในรูปอ่ะจะเสื่อมหาย แล้วเหตุผลที่เกลมาถึงห้องมีนาเนี่ยก็เพื่อมาปี้เธอครับ เกลหลอกทำแก้วแตกเพื่อให้เลือดออก ปลุกกระตุ้นอารมณ์ของมีนา ที่ห้องของด็อกเตอร์ไฮยากลายร่างอ่ะหายไปหลอดหนึ่ง เขาเลยเอาเรื่องนี้ไปบอกอลันว่าคนที่ขโมยสูตรยาน่าจะเป็นสกินเนอร์ไอ้สกินเนอร์เขาทำตัวลับๆล่อๆอยู่ตลอดเวลา อลันก็คิดว่าจริงครับ เพราะสกินเนอร์เคยแอบเข้าห้องเขา ไม่นานนัก พวกเขาก็มาถึงเมืองเวนิส เสียงระเบิดดังขึ้น อาคารน่ะพังเป็นโดมิโน ทีม The League เลยคุยกันว่า เราต้องหาหลังคาที่จะระเบิดต่อให้เจอ แล้วระเบิดมันทิ้งเพื่อตัดวงจรระเบิด นีโม่บอกว่าเราต้องวางเครื่องส่งสัญญาณเพื่อใช้ชี้เป้า ผมสามารถสั่งยิง missile เพื่อยับยั้งได้ โซเยอร์เลยขับรถออกมารับอลัน มีนาแล้วก็เกลครับ อลันนะบอกให้นีโม่จับสัญญาณตามรถ ถ้าถึงจุดเมื่อไหร่จะจุดพลุ ระหว่างขับรถไปจุดวางสัญญาณน่ะลูกน้องแฟนทอมก็โผล่มายิงขวาง เกลเลยกระโดดลงรถไปคนแรกครับ เพื่อไปซัดพวกมัน แต่มันก็ยังเหลือลูกน้องตามหลังคาไง มีอีกเยอะเลย โซเยอร์ก็พยายามยิงครับ แต่มันหาช่องยิงไม่ได้ มีนาเลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจัดการเอง เธอกลายร่างเป็นแวมไพร์ไล่กัดคนบนหลังคา ระหว่างขับรถอ่ะอลันก็เห็นแฟนทอมเขาเลยกระโดดลงจากรถไปครับเพื่อไปลากคอมันส่วนโซเยอร์เขาต้องทำภารกิจให้สำเร็จเขาขับรถไปจุดชี้เป้าซึ่งสุดท้ายเขาก็ทำมันได้ครับที่เรือเกลียกลับมาคนแรกและเขาคือ spy ไม่ใช่สกินเนอร์อลันนะตามล่าแฟนทอมจนมาถึงสุสานแห่งหนึ่งแฟนทอมมาดักโจมตีเขาอลันก็เอาปืนฟาดหน้าจนหน้ากากแฟนทอมมันตกใบหน้าใต้หน้ากากอ่ะไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคือเอ็มพอโดนเปิดเผยตัวนะครับไอเอ็มเนี่ยมันก็วิ่งหนีไปอลันน่ะกลับมาที่เรือเขาบอกทุกคนว่าเอ็มคือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี่ลูกน้องคนที่โดนเกลยิงอ่ะก็กระเสือกกระสนมาบอกนีโม่ครับเรื่องที่เกลทรยศในตอนนั้นไอ้เกลมันก็ขโมยเรือสำรวจหนี นีโม่ก็รีบสตาร์ทเรือเพื่อแกะรอยตามมันบนเรือนะครับลูกน้องนีโม่เจอแผ่นเสียงเป็นเสียงของเอ็มกับเกลประมาณว่าพวกเขาวางแผนทั้งหมดเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เอ็มเอาอลันเพื่อมาจับดรไฮและให้เกลเป็น spy เพื่อไปเอาเลือดของมีนาผิวหนังสกินเนอร์สูตรยาของดรไฮและวิทยาการล้ำหน้าของนีโมระหว่างที่แผ่นเสียงกำลังเล่นน่ะดรไฮก็เจ็บหูครับร่างยักษ์อ่ะบอกกับร่างคนว่าให้ปิดแผ่นเสียงนั่นซะจนในตอนจบของแผ่นเสียงอ่ะเอ็มทิ้งท้ายว่าใครมันจะโง่เปิดเผยแผนของตัวเองในแผ่นเสียงเนี้ยมีย่านความถี่ที่มนุษย์ไม่สามารถได้ยินได้และมันเป็นตัวจุดชนวนระเบิดที่ท้ายเรือเครื่องยนต์ก็เกิดการระเบิดครับทำให้เรือหยุดทำงานน้ำมันรั่วจนเรือค่อยๆดิ่งลงก้นทะเลตัวระบายน้ำก็เสียหายจนมีปัญหาครับต้องไปเปิดมือได้อย่างเดียวซึ่งไอห้องที่ว่าเนี่ยน้ำมันก็ท่วมจนเต็มหมดแล้วถ้าไม่สามารถทำได้นะครับแปลว่าอีกไม่นานนะทุกคนในเรือลำนี้จะตายหมดดรไฮเลยวิ่งไปท้ายเรือกินยาเพื่อกลายร่างแล้วก็ดำลงไปเพื่อเปิดเครื่องระบายน้ำจนกระทั่งเครื่องยนต์กลับมาทำงานได้แล้วก็ทะยานสู่ผิวน้ำครับ หลังจากขึ้นมาผิวน้ำนีโมก็สั่งซ่อมเรือครับผ่านไปไม่นานน่ะลูกเรือก็ได้รับรหัสมอสจากสกินเนอร์ข้อความว่าสวัสดีเพื่อนบ้าๆบอๆผมรู้ว่าทุกคนน่ะไม่ไว้ใจผมผมก็เลยหายตัวไปเลยดีกว่าตอนนี้ผมอยู่กับเอ็มแล้วก็เกลคุณมาตามพิกัดที่ผมบอกนะฐานทัพของพวกมันน่ะอยู่ที่นี่ หลังจากซ่อมเรือเสร็จ The League ก็เดินเรือตามที่สกินเนอร์บอกมันเป็นดินแดนที่หนาวเหน็บและก็มีฐานทัพจริงๆด้วย
ผมรอเป็นอาทิตย์ที่จะทำอย่างนี้
สกินเนอร์ที่รู้ว่าเพื่อนมากันแล้วเขาก็มาหาครับพร้อมกับข่าวที่เขาสืบมาสกินเนอร์เล่าว่าพวกเขาอ่ะจับลูกเมียของนักวิทยาศาสตร์เพื่อขู่ให้พวกเขาอ่ะทำงานให้ตอนนี้พวกมันมีสูตรยาของด็อกเตอร์ไฮเลือดแวมไพร์ของมีนา ยาล่องหนแล้วก็วิทยาการเรือของอินเดียถ้าเราหยุดเขาไม่ได้ทั้งโลกอ่ะได้วุ่นวายแน่ The League เลยยกทีมบุกตามแผนผังที่สกินเนอร์บอกครับนีโม่กับด็อกเตอร์ไฮมีหน้าที่อพยพนักวิทยาศาสตร์นีโม่ไล่น็อกทหารทีละคนเลยอลันกับโซเยอร์ไปตามล่าเอ็มสกินเนอร์ไปวางระเบิดตามจุดต่างๆส่วนมีนาจะไปชำระหนี้แค้นที่เกลมาหลอกให้รักอลันกับโซเยอร์ไปถึงห้องของเอ็มทั้งสองคนน่ะเห็นทหารของเอ็มมาเดินเข้ามาพวกเขาเลยต้องหลบครับทหารน่ะเอากระเป๋ามาให้เอ็มภายในกระเป๋านะครับมันบรรจุพิมพ์เขียวเรือเลือดแวมไพร์ยาคนยักษ์แล้วก็ยามนุษย์ล่องหนคือเอ็มอ่ะมันจะเอาไปขายให้ประเทศที่เงินถึงครับแล้วคุณลองคิดดูนะถ้าประเทศไหนที่มีวิทยาการแบบนี้มันจะก่อสงครามได้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนอะ มีทหารรายหนึ่งเขาฟื้นจากการที่โดนตีนของนีโม่เขาเลยวิ่งมาบอกเอ็มเรื่องที่ทีม The League ยกทีมขึ้นมาบุกเอ็มเลยสั่งทหารไปรับศึกกองทหารของเอ็มยิงถล่มใส่คนของนีโม่ณตอนนี้นะครับมีนาเธอเข้าถึงตัวเกลคู่นี้เป็นคู่อมตะทั้งคู่ฟันแทงกันไปก็ไม่เป็นไรเกลเลยเอาดาบปักที่หน้าอกมีนาจนเธอล้มลงบางเรื่องอะแวมไพร์เวลาโดนปักหัวใจอะมันจะตายถูกไหมครับเกลก็เลยประมาทครับมีนาเลยลุกขึ้นมาเอาดาบอะปักเขาติดกับผนังแล้วเธอก็เอารูปของเกลมาให้เขาดูเขาอะแก่ลงทันควันจนเหลือแต่กระดูกส่วนรูปของเขาอะค่อยๆหนุ่มขึ้น ที่ห้องของเอ็มนะครับพอทหารออกไปอ่ะอลันก็เอาปืนมาจ่อหัวเอ็มแต่อลันใจอ่อนไม่เหนียวไกสักทีจนมีทหารคนหนึ่งอ่ะเข้ามาขวางเอ็มเลยวิ่งหนีออกไปได้ครับอลันกับโซเยอร์ก็วิ่งไล่ตามโซเยอร์ชนกับคนหายตัวโซเยอร์บอกให้อลันอ่ะวิ่งตามเอ็มไปเลยโซเยอร์มันคิดว่าไอคนนี้คือสกินเนอร์ครับซึ่งไม่ใช่เขาคือทหารของเอ็มทหารล่องหนน่ะเอามีดไล่แทงโซเยอร์จนเขาเกือบจะเสียท่าโซเยอร์ก็พยายามยิงครับแต่ยิงไม่โดนทหารก็เข้ามาแทงไม่หยุดโซเยอร์เลยเอาปืนฟาดแล้วก็ถีบออกไปเรื่องยังไม่จบครับทหารใส่เกราะหนักอ่ะเดินเข้ามาหาเขาแล้วก็ยิงปืนไฟใส่โซเยอร์ได้แต่หนีครับจนเขาอ่ะเกือบจะเสียท่าสกินเนอร์มาช่วยได้ทันพอดีเขาเอาเหล็กแหลมมาทิ่มใส่ถังเชื้อเพลิงส่วนตัวสกินเนอร์เองก็โดนปืนไฟเผาโซเยอร์เลยได้จังหวะเอาเหล็กอ่ะฟาดที่ถังเชื้อเพลิงแล้วก็หนีออกมาครับแต่มนุษย์ล่องหนน่ะก็เอามีดมาจ่อคอเขา ทางด้านของด็อกเตอร์ไฮเขาก็เจอของหนักครับทหารเอกของเอ็มอ่ะกินยาโดบจนตัวใหญ่กว่าเขาอีกด็อกเตอร์ไฮโดนซัดซะเละแล้วเขาก็โดนกระชากหัวซัดกับปูนนีโม่เลยเอาดาบปักมือไอ้ยักษ์เพื่อตัดจังหวะให้ด็อกเตอร์ไฮเลยได้โอกาสเหวี่ยงคนยักษ์จนล้มลงตอนนี้ด็อกเตอร์ไฮฤทธิ์ยาหมดค่อยๆกลับร่างมนุษย์นีโม่เลยต้องพยุงเขาหนีจากไอ้คนยักษ์ทางด้านของอลันก็ตามเอ็มจนทันเอ็มที่รู้ว่าหนีไปก็หนีไม่พ้นแล้วก็เลยตั้งหลักสู้แม่งซะเลยอลันเกือบจะเอาขวานสับเอ็มแต่ระเบิดดันทำงานพอดีส่วนคนยักษ์ก็โดนอาคารทับตาย พอระเบิดหยุดลงอ่ะอลันก็คว้าปืนมาจ่อเอ็มแต่เขาก็ไม่เหนี่ยวไกสักทีปล่อยให้เอ็มอ่ะมันพูดพล่ามอยู่นั่นแหละเอ็มก็พูดเพื่อซื้อเวลาว่าโซเยอร์โดนจับเป็นตัวประกันอลันเลยหันไปยิงเพื่อช่วยโซเยอร์เอ็มเลยได้จังหวะเอามีดแทงอลันหลังจากนั้นเขาก็กระโดดหนีจากอาคารพร้อมกับกระเป๋าแห่งอนาคตอลันที่เจ็บหนักอ่ะบอกให้โซเยอร์ยิงเอ็มซะโซเยอร์ก็บอกว่ามันไกลเกินไปยิงไม่ถูกหรอกอลันเลยพูดอีกว่าไม่ต้องรีบค่อยๆเล็งคุณมีเวลาทั้งหมดที่คุณต้องใช้สุดท้ายโซเยอร์ก็ยิงโดนเอ็มครับ แต่ในศึกครั้งนี้อลันตายครับ พอเรื่องทุกอย่างจบทีม The League ก็เอาร่างอลันไปฝังในแอฟริกาประเทศที่เขารักที่สุดนีโม่บอกกับทุกคนที่เหลือว่าเขายินดีจะต้อนรับทุกคนถ้าพวกคุณจะมาด้วยทุกคนก็ตอบรับครับ หลังจากทุกคนจากไปหมดหมอผีแอฟริกาก็ทำพิธีบางอย่างและดูเหมือนอลันจะฟื้นคืนชีพถ้าชอบคลิปสปอยหนังอย่าลืมกดไลค์กด sub ทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะครับมันจะได้ช่วยดันช่องช่วงนี้ช่องแอดไมล์คนดูน้อยมากๆยังไงฝากทุกคนทิ้งคอมเมนต์กดแม่งทุกอย่างกดอะไรได้กดให้หมดเลยนะครับขอบคุณมากๆครับทุกคนสวัสดีครับ